ห่างหายไปจากหน้าจอสักพักค่ะโผล่มาอีกทีเซอร์ไพรส์ใหญ่มากจากคุณเชอรี่ปิยพร กลับมาครั้งนี้เข้าสู่ค่ายไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยและชัดเจนจากปากของนายห้างสมองเพชรของเราค่ะ และที่สำคัญนายห้างสั่งเลือกเพลงด่วน งานนี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับวันนี้เลยสำหรับนักร้องสาวเชอรี่ปิยพร ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะเข้าค่ายไหน หลังจากลงจากวงระเบียบวาทศิลป์ และกลับขึ้นไปช่วงในท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากอาการป่วยที่เธอกำลังรักษาอยู่นั่นเอง ก่อนหน้านั้นคุณเชอรี่เหมือนไม่มีวี่แววว่าจะเข้าวงการอีกเลย และล่าสุดดึกๆ นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงเฮลั่น เมื่อในห้างโพสต์ภาพคู่เชอรี่ปิยพร และทิ้งท้ายแคปชั่นว่าเชอรี่เข้าสู่ค่ายไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วไม่กี่ชั่วโมงต่อมาในห้างก็ได้โพสต์รูปของเชอรี่ปิยพร หอบกระเช้ามอบฝากตัวเป็นลูกศิษย์เชอรี่ปิยพรร่วมงานค่ายไหทองคำอย่างเป็นทางการ คัดเพลงแต่งเพลงด่วนจีด้วยครูเพลงรุ่นใหม่นันสาธุ ผู้แต่งเพลงสาธุใจสิเพ เจ็บตรงนี้ อย่างเกเร ซิกงิก ตะลึง ข้าสิเจ็บ ตอกมัดใจ ส่วนทางด้านดนตรีมอบให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอก กับสโลแกนส่งท้ายของนายห้างประจักษ์ชัยเช่นเคยค่ะ คิดไว ทำไวใจถึง ไหทองคำ งานนี้เตรียมมันได้เลยสำหรับเซอร์ไพรส์ใหญ่เชอรี่ปิยพร ไหทองคำ และขณะเดียวกันถ้าจะพูดในเรื่องของนายห้างประจักษ์ชัยบอกได้คำเดียวว่าเป็นนายห้างที่สมองเพชรจริงๆ สังเกตได้ตั้งแต่เบอร์หนึ่งของไหทองคำนั่นก็คือลำไยไหทองคำและถัดมาก็จะเป็นน้องยูกิไหทองคำและถัดรองลงมาอีกก็จะเป็นล่าสุดคุณสอนศิลชัย คุณนุชนันท์วันวิลา แล้วอย่างนี้คุณผู้ชมคิดว่าจะไม่เรียกว่าเป็นนายห้างสมองเพชรได้อย่างไร ถือว่าการคิดการทำงานถือว่าไวมากค่ะ ชื่นชมนายห้างประจักษ์ชัยมากๆของค่ายไหทองคำ อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยค่ะ แล้วล่าสุด ก็ได้เปิดตัวเซอร์ไพรส์ใหญ่นั่นก็คือเชอรี่ และก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดว่าเชอรี่จะไปขึ้นวงไหนค่ายไหน เซอร์ไพรส์มากสำหรับเชอรี่ได้ใช้นามสกุลไหทองคำ เอาเป็นว่าสำหรับปีนี้และปีถัดๆไป สังเกตจากปีนี้แล้วไหทองคำถือว่ามาแรงพอสมควรนะคะ เท่าที่ได้สังเกตดูจากหลายๆผลงาน หลายๆศิลปิน หลายๆเบอร์ที่ได้เข้ามาร่วมสังกัดไหทองคำ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอเป็นกำลังใจให้คุณเชอรี่ปิยพรไหทองคำ ได้มีกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่กับศิลปินเดี่ยวนะคะ และเชื่อได้ว่านายห้างประจักษ์ชัยคอยที่จะผลักดันศิลปินทุกเบอร์ของไหทองคำ และหลังจากนี้เรามารอชมกันว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยล้วงเบอร์ในไหศิลปินแต่ละเบอร์ออกมาแล้วผลงานแต่ละท่านจะดังปังระดับไหน ต้องรอติดตามไหทองคำ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ